สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับนี่คือช่องผมเองครับยักษ์แดงนะครับ YKDD นะครับ
Opportunity. McAllister takes it. Oh, yes! What a goal by Gary McAllister!
ย้อนกลับไปในความสำเร็จปี 2001 ครับ Treble Champ นะครับลิเวอร์พูลกวาดมาได้นะครับใน 3 ฟุตบอลถ้วยทั้งลีกคัพ เอฟเอคัพแล้วก็ยูเอฟ่าคัพนะฮะโอ้ปีนั้นนี่ถือว่าเป็นยุคทองจริงๆครับของเชอราร์ อูริเย่ครับ แล้วก็มีนักเตะหลายคนมากครับที่เป็นกำลังสำคัญนะครับนั่นคือปีที่ไมเคิลโอเว่นได้บัลลงดอร์ด้วยนะครับในปี 2001 นะครับ หลายคนแจ้งเกิดครับในทีมชุดนั้นเด็กๆดาวรุ่งเยอะมากสเวนเจอราร์ดนั่นก็ใช่นะครับก็เติบโตขึ้นมาเจมี่คาราเกอร์ยึดในตำแหน่งเป็นแบ็กซ้ายนะเพราะว่าแผงกองหลังชุดนั้นเนี่ยแน่นมากครับมาคุสบับเบิลสเตฟานองโชซามิฮูเปียเนี่ยแล้วก็จะมีกลุ่มบรรดาตัวเดินเครื่องทั้งหลายแหล่นะครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนอยู่ข้างหน้าโรบี้ฟาวเลอร์ไมเคิลโอเว่น วลาดิเมียร์สวิเซอร์หรือใครก็ตามแต่นะฮะแต่ว่ามีอีกหนึ่งคนครับที่ว่ากันว่าเป็น cult hero นะฮะคือเป็นขวัญใจที่อาจจะไม่ถูกใครๆพูดถึงมากนะแต่ว่าความสำคัญเนี่ย สุดยอดมากๆครับผู้ชายคนนั้นคือแกรี่ แม็กอลิสเตอร์นะครับ ย้อนกลับไปนะฮะแม็กอลิสเตอร์นี่ถือว่าเป็นนักเตะสกอตแลนด์ที่โด่งดังมากๆครับในยุคทศวรรษ 90 นะเขาเติบโตมากับมาโทเวลครับแล้วก็มาอยู่กับเลสเตอร์ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยปี 1990 นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้จักเขานะฮะ ลีดส์ดึงแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเข้ามาแทนที่ของวินนี่โจนส์ครับที่ปล่อยไปให้อยู่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับที่ทำให้แดนกลางของลีดส์เนี่ยดูมีชั้นเชิงดูมีคลาสการออกบอลแต่ละครั้งวิสัยทัศน์ในการเล่นนะฮะมุมมองจ่ายบอลทะลุช่องหรือวางสั้นวางยาวอะไรพวกนี้ มันเติบโตขึ้นและกลายเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้ลีดส์เนี่ยก้าวไปถึงแชมป์ดิวิชั่น1นะครับ ซึ่งเป็นลีกสูงสุดในยุคนั้นคือปี 1992 เป็นปีสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อ มาเป็นพรีเมียร์ลีกนะฮะในปี 92-93 นั่นแหละแล้วก็ run ยาวความสำเร็จของแมนยูไนเต็ดไปนะครับนั่นคือภาพจำครับที่เราแบบนึกภาพมันออกครับโอ้โหลีดยุคนั้นเนี่ย แม็กอลิสเตอร์ก็เล่นพร้อมกับพวกกรอนสตัคคันนะฮะแกรี่สปีดเดวิดแบตตี้อย่างเงี้ยนะฮะ ข้างหน้าก็จะมีพวกลีชัปแมนมีรอดวอลเลสเอริกคาโตน่าก็อยู่ในทีมชุดนั้นด้วยนะครับแม้ว่าจะเข้ามาในช่วงครึ่งซีซั่นหลังก็ตามแต่ ประสบความสำเร็จพอสมควรแล้วนะฮะกับลีดส์เนี่ยแม็คอัลลิสเตอร์ก็ย้ายไปอยู่กับโคเวนทรีครับในปี 1996 ด้วยวัย 31 ปี ทุกคนก็เริ่มมองว่าโอเค เป็นช่วงขาลงแล้วนะฮะเป็นช่วงที่บั้นปลายในการเป็นนักฟุตบอลแล้วก็คงไม่มีอะไรนะฮะเขาอยู่กับโคเวนทรีอยู่ 4 ปีครับจนกระทั่งหมดสัญญาในปี 2000 แต่มันเหมือนกับว่าชีวิตเขาเพิ่งเริ่มต้นในยุคมิลเลนเนียมตรงนั้นนะฮะเข้าสู่ปี 2000 ปุ๊บนะครับ กลายเป็นว่าลิเวอร์พูล คว้าตัวเข้ามาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวครับก็คือหมดสัญญาทางโคเวนทรีเรียบร้อยแล้วนะครับเขาย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย ในวัย 35 ปีนะฮะ แน่นอนครับความ ปรามาสหรือเสียงเย้ยหยันเสียงดูถูกที่มันแบบโอ้แก่เกินแกงแล้วจะเข้ามาทำอะไรจะมาช่วยทีมอะไรได้มากขนาดไหนนะฮะหรือว่าจะเข้ามาเป็นภาระให้กับน้องๆอะไรหรือเปล่านะครับแม้กระทั่งสตีเวนเจอราร์ดนะครับเคยมีการเปิดเผยว่าเจอราร์ดได้ยินครั้งแรกว่าโอ้ทีมคว้าตัวคุณลุงวัย 35 ปีอย่างแม็คลิสเตอร์เข้ามาเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะเจอราร์ดก็สงสัยแล้วก็ เขาจะช่วยอะไรได้บ้างอะไรประมาณนั้นแต่ว่ามีเสียงตอบรับกลับมาครับนั่นคือคนที่เป็นใกล้ๆตัวเขา เอเย่นส่วนตัวหรือคนในครอบครัวอะไรประมาณนั้นบอกว่า ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะฮะการได้นักเตะในระดับนี้เข้ามาแม้ว่าในวัย 35 ปีแล้วสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยหมายถึงว่าตัวของสตีเวนเจอราร์ดต้องทำเนี่ยนะฮะ แค่ฟังเขา เรียนรู้จากเขาแค่นั้นพอทุกอย่างมันจะเป็นผลบวกอย่างแน่นอนปี 2000 ครับแม็คลิสเตอร์เข้ามาแล้วกลายเป็นคืออาจจะไม่ใช่เป็นตัวหลักขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าทุกครั้ง เวลาที่ทีมอยู่ในสภาวะคับขันหรือว่าต้องการความเปลี่ยนแปลงหรือจุดเปลี่ยนของเกมอะไรประมาณนั้นนะฮะแม็คลิสเตอร์มักจะไปอยู่ตรงนั้นเสมอ เกมรอบรองชนะเลิศยูฟ่าคัพที่เจอกับบาร์เซโลนานะฮะที่แอนฟิลด์เขาก็เป็นคนยิงจุดโทษนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยเข้าชิงชนะเลิศหรือในเกมลีกที่เจอกับเอเวอร์ตันอันนี้น่าจะเป็นแบบ ความทรงจำที่ทุกคนจำได้ดีอยู่นะครับ ฟรีคิกระยะ 40 หลาได้ครับแล้วมันทดเจ็บโหเลยไป 4-5 นาทีแล้วนะช่วงท้ายเกมแล้วนะครับก็ยังเสมอกันอยู่ แม็คลิสเตอร์เคยเล่าให้ฟังว่าเขาเล็งเห็นแล้วผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันเนี่ยเปิดช่องว่างอยู่ในระหว่างก่อนที่จะเตะนะฮะแม็คลิสเตอร์เล่าให้ฟังว่าเจมี่คาร์ราเกอร์เนี่ยเป็นคนแบบพูดเสียงดังว่า เฮียประมาณว่าพี่ครับเฮ้ยเขาเปิดช่องว่างอะไรประมาณนั้นนะฮะมีการแบบบอกนิดหนึ่งแม็คลิสเตอร์บอกเฮ้ยเงียบๆแบบส่งเสียงแบบ อย่าเอ็ดไปอะไรประมาณนั้นคืออย่าให้พวกเขามันรู้ตัวไงนะครับสุดท้ายเขาก็อาศัยช่องว่างตรงนั้นแหละครับในระหว่างที่สมาธิมันอาจจะหลุดลอยหรืออะไรก็ตามแต่ ยิงฟรีคิกเสียบเสาแรกในระยะ 40 หลานะเข้าประตูไปแล้วมันเป็นชัยชนะสำคัญมากครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยก้าวไปถึงในพื้นที่ UEFA Champions League ได้สำเร็จ นะฮะ นั่นคือ 2 ประตูแบบชัดๆ มากๆครับที่มันมี Impact ต่อทีมนะครับหรือในเกมนัดชิงชนะเลิศทั้ง 3 ถ้วยที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ในซีซั่นนั้นนะครับอย่างลีกคัพ แม็คอัลลิสเตอร์ลงไปเป็นตัวสำรอง แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ดวลจุดโทษทำให้ทีมเอาชนะเบอร์มิงแฮมได้ แล้วคว้าแชมป์ไป FA คัพเจอกับอาร์เซนอลนะฮะก็ลงไปเป็นตัวสำรองครับ แล้วก็ช่วยให้เกมมันดีขึ้นแหละนะครับ ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะพลิกกลับเอาชนะได้ 2-1 ด้วย 2 ประตูจากไมเคิลโอเว่นนะฮะคว้าแชมป์ FA คัพไป จนกระทั่งมาถึง ยูฟ่าคัพนี่แหละครับ เจอกับอลาเบส เล่นที่เวสต์ฟาเลนสตาดิโอนครับที่ดอร์ทมุนด์นะครับแม็คอัลลิสเตอร์ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะฮะ แล้วมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดของเชราร์ อูริเย่เลยครับ มันเป็นเกมสุดดราม่าที่ถูกบันทึกไว้อยู่บนหน้าประวัติศาสตร์ของศึกยูฟ่าคัพแน่ๆว่าถ้าจะมีนัดชิงชนะเลิศนัดไหนที่มันแบบบีบคั้นหัวใจเหลือเกินเกมนี้ ควรจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นลิเวอร์พูลชนะไป 5-4 ครับ ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ด้วยกฎ Golden Goal คือยิงชนะแล้วจบเลยนะครับ แต่ว่าในรูปเกมทั้งหมดเนี่ยแม็คอัลลิสเตอร์ทำ1ประตูในการยิงจุดโทษครับ หลังจากที่โอเว่นเนี่ยโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ แล้วก็มี3 แอสซิสต์ครับ เปิดให้บับเบิลโหม่งเข้าไปนะครับ จ่ายให้โรบบี้ฟาวเลอร์ยิงขึ้นนำนะฮะในประตู 4-3 และสุดท้ายคือประตูชัยนะฮะฟรีคิกเยื้องทางด้านกราบซ้าย เขาเปิดโค้งเข้าไป แล้วก็ เดลิเกฟี่นะครับเป็นคนโหม่งสกัดพลาดผิดเหลี่ยมกองหลังของลาเบสนะฮะโหม่งสกัดเข้าประตูตัวเอง กลายเป็นประตูชัยครับให้ลิเวอร์พูลชนะอาลาเบส 5-4
Here it comes from McAllister. It's found its way into the back of the net.
สำคัญมากๆครับ นั่นคือไฮไลท์ทั้งหมดครับในการอยู่ในช่วงขวบปีแรกนะฮะ 2000 ถึง 2001 เนี่ยนะฮะ คือมันมี Impact มากมายครับกับคนอายุ 35 ปี และที่สำคัญครับคือมันไม่ใช่แค่ในสนาม แต่นอกสนามเนี่ย เขาเหมือนเป็นคุณครูอีกคนหนึ่งเลยครับให้กับเด็กๆ ในยุคนั้นมันมีเด็กๆ หลายคนที่กำลังเติบโตขึ้นมาครับไม่ว่าเป็นเจอราร์ด ไมเคิลโอเว่น เจมี่คราเกอร์เดวิดทอมสันหรือใครก็ตามแต่นะครับ คือมันเป็นยุคที่กำลังเปลี่ยนถ่าย แล้วเด็กพวกนี้กำลังห้าวเหลือเกิน วิ่งไล่โอ้โหแสดงพลังอย่างเต็มสูบมากๆ เชอราร์ต้องการใครสักคนหนึ่งครับที่เข้ามา ปักหลักแล้วคอยสอนสั่ง คอยพูดถึงในจังหวะ ควรเล่นหรือไม่ควรเล่นอะไรประมาณนั้นเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยตรงกลางแม้ว่าจะมีดิมาฮามันอยู่แล้วหรือเจมี่ เรดแนปอยู่แล้วนะครับแต่ว่า บอลเชิงรุกเนี่ยแม็คอลิสเตอร์ดูชัดเจนมากกว่า แล้วเขาก็ทำได้อย่างที่ทุกคนต้องการ หลังจากที่เคยพูดว่าเฮ้ยจะซื้อมาทำไมในช่วง ปี 2000 นะครับผ่านมา 2 ปีเนี่ยสตีเวน เจอราร์ดเคยพูดนะครับว่าโอ้โหความคิดเขาเปลี่ยนไปหมดเลยฮะกับผู้ชายคนนี้ แม็คอลิสเตอร์สอนทุกอย่างที่มันเป็นศาสตร์ลูกหนังเวลาคุณยืนมิดฟิลด์นะครับจังหวะไหนควรผ่อนหนักผ่อนเบาจังหวะไหนที่ เล่นสั้นหรือเล่นยาว อาจจะสวิตช์ข้ามไปขวาไปซ้ายหรือจังหวะไหนที่มันจะต้องเล่นเร็วบ้างนะครับการจับบอล first touch จังหวะแรกเนี่ยควรต้องใช้อย่างไรนะครับแล้วทำอย่างไรถึงจะได้ประโยชน์ให้กับทีมมากที่สุดคือสอนแบบละเอียดมากครับ เจอราร์ดยกให้แบบว่านี่คือเป็นหนึ่งในคุณครูของเขาเลย แล้วก็อาจจะเป็นเด็กๆทุกคนด้วยซ้ำไปที่ใช้ประสบการณ์ของแม็คอลิสเตอร์เนี่ยเติบโตขึ้นมา สุดท้ายเขาอยู่กับทีมได้2ปีครับ 2000 ถึง 2002 นะฮะก็2ฤดูกาลนะฮะ เล่นในเกมลีกเนี่ย55 นัดยิง 5 ประตูรวมทุกรายการเนี่ย87 นัด 9 ประตู อาจจะเป็นตัวเลขที่เล็กน้อยครับแต่ว่า อิทธิพลหรือ Impact ที่มันมีต่อทีมโดยเฉพาะบรรดาเด็กๆดาวรุ่งในยุคนั้นเนี่ย สูงมาก แม็คอลิสเตอร์คือคุณครูของใครหลายๆคนที่ ค่อยๆเติบโตขึ้นมาแล้วมันก็เป็นผลงานแบบรูปธรรมที่มันจับต้องได้นะ หลังจากที่แขวนสตั๊ดไปนะครับกับโคเวนทรีนะฮะที่ย้ายกลับมาในช่วงสุดท้ายเขาก็วนเวียนอยู่ในเรื่องของการเป็นโค้ชอยู่บ้างพอสมควรเคยมาเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลด้วยนะครับจนกระทั่งในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ชีวิตวงจรมันก็กลับไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สตีเวน เจอราร์ดไปรับงานเป็นผู้จัดการทีมให้กับเรนเจอร์ คนแรกที่เขานึกถึงนะฮะคือแกรี่ แม็คอลิสเตอร์ที่จะดึงไปร่วมงานณปัจจุบันนี้แม็คอลิสเตอร์รับหน้าที่เป็นหนึ่งในผู้ช่วยผู้จัดการทีมให้กับสตีเวน เจอราร์ดที่เรนเจอร์ สุดท้ายคุณครูในยุคมิเลเนียมคนนี้ก็ยังเดินตามลูกศิษย์แล้วก็ คอยให้คำปรึกษาถึงณปัจจุบันนี้ครับ นี่คือชีวิตของเขาครับหนึ่งคนที่เป็น คัลท์ฮีโร่ที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วแต่มีความสำคัญในยุคเปลี่ยนถ่ายยุค 2000 ครับนั่นคือแกรี่ แม็คอลิสเตอร์ครับ ยังจำกันได้หรือเปล่าครับกับผู้ชายคนนี้นะฮะมีความทรงจำใดๆบ้างที่เกิดขึ้นหรือว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับเดี๋ยวตามอ่านทุกเมนต์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับขอบคุณมากๆครับกำลังไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมก็ย้ำเสมอนะครับว่าสำหรับพวกเรานะฮะเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ